ไปข้างนอกก่อนเนาะจะยกข้าวไปข้างนอก กล้องไปข้างนอกก่อน หมาเห่า ขอบคุณค่ะ เจเปิ้ลชวนกิน ขอบคุณคุณสมหวังนะคะ ขอตัว ก่อน แป๊บครับแม่แก้วค่ะ ตื่นมาปิดเครื่องครับ โอเค ดอกไม้สวยไหม มีผีเสื้อด้วย ผีเสื้อมาจับด้วยค่ะเนี่ย ทำเป็นไฮไลท์หน่อย จะทำเป็นไฮไลท์หน่อยนะคะ ดอกไม้สวยๆวันนี้ ขอบคุณนะคะ คุณลวี คุณเหนือสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาไว้เดี๋ยวไปชมคลิปให้นะคะ คุณเหนือค่ะนี่ ดอกไม้สวยๆค่ะนี่ วันนี้ดอกไหล FC วันนา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะเนาะชมดอกไม้สวยๆเนาะทำไฮไลท์ไปด้วยนะคะ วันนี้ มีไฮไลท์สวยๆนะคะ วันนี้เนาะมีผีเสื้อมาจับด้วยนะคะนี่ นะคะ มีผีเสื้อสวยด้วยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาใหม่เนาะ ขอบคุณนะคะแล้วก็จะมีเจ้าเหมียวนะคะ มีเจ้าหมอก นี่เจ้าหมอกน่ารักมากเลยค่ะ คุณเอนจอยเอาไปช่วยเลี้ยงหน่อยค่ะเจ้าหมอกแม่แก้วนี่ดูสิคะนี่ตา ตาเป็นสี น่ารัก อุ้ยหมาเห่าหมาเห่า